สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ น้ำตกภูสอยดาวแล้วนะครับนี่นะครับ ชั้นที่1นะครับ ชั้นที่1โอ้ นี่นะครับน้ำตกภูสอยดาวนะครับ สวยมากเลยน้ำแรงมากนะครับ วันนี้วันที่ 11 สิงหานะครับ 2565 นะครับ เราก็กำลังจะเดินขึ้นเมื่อเวลา นี่นะครับ เห็นชัดไหม 9.05 น.นะครับ อันนี้ทีมงานเรานะครับ รถตู้คันที่1นะครับ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายก่อน นี่นะครับนี่ 6.5 นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันข้างบน อันนี้บันไดขั้นแรกของเรานะครับ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ หันมาหน่อยหันมาหน่อยหันมาหน่อยสองคนเนี้ย โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยเอ้ย นี่ก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ ไหวไหมไหวไหม
ไหวสิ <laughs> ยังไหว นู่นจะไม่ไหวดิ
เดี๋ยวขอไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ศาลเจ้าปู่ภูสอยดาวนะครับ เดี๋ยวขอสักการะท่านก่อนนะครับ สวัสดีครับ